สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรีวิว Transformers Kingdom War for Cybertron Trilogy อ้าวไม่ได้อ่านชื่อของเล่นอ่านแต่เรื่องหนัง ชื่อของเล่นคือ Megatron Beast ก่อนจะไปชมการรีวิว อันนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามหรือ Subscribe กับพี่รูแมนก่อนนะครับ นี่น่าจะเป็นของเล่น Transformer ชิ้นแรกที่พี่รูแมนเอามารีวิวนะฮะ ก็ยังไงถ้าถูกใจกดไลค์กดแชร์กันด้วยเผื่ออนาคตจะมีตัวอื่นๆตามมา และถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปชมเมกะทรอนร่าง T-Rex ตัวนี้กันเลย เสื้อยืดรีวิวแมนลายใหม่สุดเท่ เพียงตัวละ 299 บาท พิเศษ 2 ตัว 555 บาท สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่แฟนเพจรีวิวแมน ครับผมนี่ครับจริงๆซื้อมาพอสมควรแล้วเหมือนกันนะฮะหลายเดือนอยู่ <laughs> เห็นอยู่ในห้างนะฮะใจที่แรกอยากจะหยิบมาพร้อมกับ Optimus มากเลยร่าง King Kong เนี่ยจะแบบเอาตัวนี้ก่อนดีกว่านะถ้าประทับใจอาจจะมีพรรคพวกตามมาเรื่อยๆก็เป็นได้นะครับนี่แพ็กเกจเขาชื่อเรื่องนะฮะ Transformer Kingdom War for Cybertron Trilogy นะฮะนี่แพ็กเกจเขาจะเป็นเฉียงๆอย่างนี้นะนี่แบบนี้นะฮะถ้ามองหน้าตรงเลยก็จะเห็นแบบนี้นะครับนี่จะเห็นคุณเมกะทรอนอยู่ข้างในนี่นะครับเป็นร่างหุ่นยนต์นี่ไงด้านเฉียงๆมาเป็นอย่างนี้คือพี่แมนชอบซีรีส์นี้ตอนเด็กๆเนี่ยพี่แมนดูตอนนั้นเขาจะใช้ชื่อว่า Beast War นะครับฉายทางช่อง 7 นะฮะ2 อาทิตย์มั้งจำไม่ค่อยได้แล้วแต่ว่าชอบจำได้แต่ว่าชอบนะฮะเมกะทรอนเป็น T-Rex แล้วก็ Optimus เป็น King Kong แล้วก็มี Ratchet เป็นหนูมีเป็นตัวแรดตัวเสือขาวแมงมุมโอ้โหเยอะไปหมดเลยชอบมากนะครับผมแล้วคือก่อนหน้านี้มันมีซีรีส์หนึ่งจำไม่ได้ว่าซีรีส์อะไรแต่เป็นเมกะทรอนเป็น T-Rex อย่างเงี้ยแหละแต่แพงมากนะฮะหลายพันมากเลยน่าจะเหยียบหมื่นเลยมั้งถ้าพี่แมนจำไม่ผิดนะแล้วพออันนี้มันจับต้องได้ไงแค่พันต้นๆนะฮะก็เลยอ่ะมาลองกันสักหน่อยสินี่ชื่อเขา Megatron Beast นะฮะเป็นร่าง Beast นี่ทาคาราโทมี่นะครับผมนี่ฟ้า Hasbro Transformers นะครับด้านข้างนี้อันนี้เป็นภาคนี้นั่นเองไม่แน่ใจว่าภาคนี้จะฉายที่ Netflix ไหมนะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้มีฉายนะฮะ2ภาคมั้งนะครับผมอันนี้ด้านหลังครับฟ้าของเล่นซีรีส์ Transformer เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะบอกตรงนี้ไว้ step ในการแปลงร่างนะฮะอันนี้มี 27 step ด้วยกัน ก็คือมีโป๊ะปะโป๊ะปะขยับนู่นนี่นั่น 27 ครั้งโดยประมาณนะฮะก็จะออกมาเป็นหุ่นนั่นเองนะฮะจากไดโนเสาร์เป็นหุ่นหรือจากหุ่นเป็นไดโนเสาร์นะครับก่อนหน้านี้ที่พี่แมนไม่ค่อยรีวิวเพราะอะไรรู้ไหมพี่แมนรู้สึกว่าของเล่น Transformer มันบิดยากอะ <laughs> พี่แมนไม่ชอบอะไรที่มันบิดเยอะแยะซับซ้อนมากนักนะครับผมแต่ก็ไม่ชอบอะไรที่มันง่ายมากนักชอบกลางๆกลางๆเดี๋ยวมาลองดูว่าอันนี้มันสำหรับพี่แมนมันจะยากมากหรือมันจะกำลังดีนะฮะอ่ะไปแกะออกมาจากกล่องพร้อมๆกันเลยครับ โอ้โหเหมือนออปติมัสโดนตรึงเอาไว้นะฮะนี่โอ้มีข้างในสวยดีนะมี detail มีรายละเอียด blah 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 ตรงนี้คืออะไรครับ ตรงนี้เป็นการ์ดเหรอเฮ้ยไหนดูสิ มีการ์ดมาให้ด้วยนะครับผมซึ่งไม่รู้ว่าการ์ดเอาไปเล่นกับอะไรได้ไหมน่าจะไม่ได้น่าจะแค่สะสมว้าวโอ้เป็นฟลอยเป็นเลเซอร์วิ่งวับวับวิ่งด้วยครับนี่นะฮะไดโนบอทนะฮะแต่ว่าไม่ใช่การ์ดของตัวเมกะทรอนนะฮะจำได้ตัวเนี้ยตอนดูช่อง7มันยิงเลเซอร์จากลูกตาได้ปิ้วปิ้ว <laughs> เป็นแรปเตอร์มั้งถ้าจำไม่ผิดนะฮะคือเขาเป็นตัวโกงก่อนแล้วก็มาเป็นพวกพระเอกหมายถึงที่ดูใน Beast Wars ของช่อง7นะแต่ไม่รู้ว่าในซีรีส์นี้เป็นยังไงนะครับสวยๆนะฮะแล้วก็นี่ครับมีคู่มือด้วยนะฮะ ฟ้าอ๋อมาทีละ step เลยก็ไม่น่ายากเนาะมีคู่มือชัดเจนขนาดนี้ นะครับในของเล่นฝรั่งส่วนใหญ่มันจะติดแบบเนี้ยนะฮะก็ค่อยๆตัดเขาออก ครับออกมาจากกล่องแล้วก็จะเป็นแบบนี้ครับผม นี่ดูภาพมุมไกลๆกันก่อน นี่ข้างนี้ข้างนี้จ๊บมาดูข้างหลังเลย นี่มาดูใกล้ๆกันครับนี่หน้าตาของคุณเมกะทรอนนะครับ ตัวโกง Transformer ของเรานะครับนี่หน้าอกนะฮะมาด้วยธีมสีม่วงกันเลยทีเดียวเชียวม่วงเข้มม่วงอ่อนว่ากันไปฮะเล็บเท้ายังเป็นของไดโนเสาร์นะฮะ ขยับได้นะนี่ขยับได้เยอะอยู่นะครับฝ่าเท้าเป็นแบบนี้นะครับมือไล่ไปตรงมือปั๊บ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 นี่มีมือนะ ปั๊บปั๊บปั๊บตรงนี้เป็นหางของ T-Rex ส่วนหางของ T-Rex นะฮะโยกขึ้นมาแบบนี้ได้ มาดูฝั่งนี้นี่อันนี้เป็นส่วนหัวของ T-Rex ซึ่งเป็นปืนได้ครับเป็นปืนได้นี่อย่างนี้อย่างนี้ดูนะ นี่เห็นไหม เป็นปืนยิงเป็นปืนได้นะครับ แบบนี้ไหนลองโพสท่าจุดขยับเยอะนะเยอะมากๆนะก็เนี่ยหัวไหล่เนี่ยแขนเนี่ยก็แบบได้เยอะเลยนะฮะได้เยอะเลย อันนี้ก็ได้เยอะ นี่ อยู่ที่เราจะบิดเลยครับ มันบิดได้เยอะแต่พี่แมนแบบบิดไม่ค่อยเก่ง <laughs> นะฮะ นี่อย่างเงี้ยแหละยิง นะฮะ พอดีช่วงนี้รีวิวเกี่ยวกับไดโนเสาร์เยอะนะ เอาของเล่น Transformer ไดโนเสาร์มารีวิวด้วยเห็นไหมแบบนี้ครับ ขยับเยอะขยับได้เยอะเลยนี่ก็เป็นเอาไว้โจมตีอันนี้เอาไว้ยิงก็ได้งับก็ได้นะฮะ แบบ ชอบมากเลยนะชอบหัวเขามากทำสวยดีอะสเกลอะไรเนี่ยแล้วดูมีไปตรงนี้ด้วยนี่เนี่ยเวลาทีเล็กอ้าปากมันจะมีเนี่ยอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วมันอาได้กว้างมาก <laughs> เป็นปีศาจปากฉีกเลยนะฮะโอ้แบบนะฮะ เจ๋งดีฮะทำได้เยอะเลยขาเขินเนี่ยขยับแบบฉีกแบบนี่เล่นกายกรรมอย่างนี้ก็ได้นะฮะกวางเจ้านะฮะหรือแบบจะโพสแบบ ทำเป็นนี่ก็ได้เดาะลูกบอลโจ้อะโต้อะโต้อะโต้เล่นตะกร้อเล่นตะกร้ออะโป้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 ตะกร้อลอดห่วง <laughs> นะฮะก็ทำได้นะครับแหม เห็นไหมมันโพสท่าได้เยอะมากนี่แอนอย่างนี้ก็ได้แอนเป็นโจโจ้ก็ได้ จึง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  <laughs> นะฮะ เนี่ยโอ้เนี่ยแหกแข้งแหกขาแบบนี้เนี่ยเห็นไหมโอ้ดัดท่าได้เยอะมากเยอะมากๆฮะเยอะมากๆถ้าคนทำเก่งๆก็จะออกมาสวยแต่พี่แมนทำออกมาไม่สวยแน่นอนครับไม่ต้องห่วง <laughs> นี่โอ้โหเต้นท่าลูกเป้าเป็นไมเคิลเลยจึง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 อ้าวจะดึงจึงอ้าวจะดึงจึงจึงจึงโอ้นะฮะสุดยอด นี่นะครับหุ่นเท่ๆมาอยู่ในมือพี่แมนเป็นงี้หมดแหละไม่ต้องห่วง <laughs> นะฮะเอามาเรามากลายร่างเป็น T-Rex กันดีกว่า Tyrannosaurus นะครับผมโอเคอันดับแรกครับมาดูกันที่แขนนี้ ฟ้าบในคู่มือเขาค่อนข้างบอกเอาไว้ละเอียดใช้ได้นะครับผมยังไงถ้าดูพี่แมนไม่เข้าใจเปิดดูคู่มือประกอบก็ได้แต่พี่แมนจะไปช้าๆนะครับค่อยๆไปนะฮะอ่ะโอเคมือข้างนี้นะครับนี่มองดูก็รู้เนอะว่าเป็นส่วนหางนะครับโอเคเราจะเอาหางฝั่งเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยนี่นะฮะ พลิกกลับมาอย่างนี้แล้วมันจะมีตัวล็อกตรงนี้ มันจะมีตัวล็อกเบาอยู่นี้อยู่ปุ๊บเนี่ยนะตรงเนี้ย ปั๊บนี่ไม่ได้ล็อกแน่นนะฮะแล้วก็หางอันนี้บิดขึ้นมาอย่างนี้ ให้สีเขียวมันขึ้นมาเดิมทีสีเหลืองมันอยู่ข้างบนใช่ไหมเราก็พลิกขึ้นมาอย่างนี้ นะฮะต่อมาฮะหนังตรงนี้นะฮะเราเอามาหุ้มซึ่งก็จะมีการล็อกอีกแล้วตรงนี้นี่ดูตรงนี้มันจะเข้าล็อกตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้มันจะเข้าล็อกตรงนี้ นะฮะ ค่อยๆไปนะครับ โอเคตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับมันจะไม่ได้เรียบเนียนเป๊ะมันจะเป็นประมาณนี้นะต่อมามาดูฝั่งนี้เช่นเดิมครับจุดล็อกเหมือนกันเหมือนกับเมื่อกี้เลยนะฮะ โอเคตรงนี้จะเป็นแบบนี้แล้วครับ ฟ้ามาเช็คสภาพนี่เป็นเหมือนหางอันใหญ่ๆแล้วนะครับผมโอเคละไว้ก่อนไว้ตรงนี้นะครับต่อมาฮะหัวนี่มันอยู่อย่างนี้ใช่ไหมเว นะครับเราเอาหงายเขาอย่างนี้ แล้วก็ให้เขามาแนบนี่พลิกแค่พลิกปั๊บอย่างนี้แล้วให้เขามาแนบกับตรงนี้ อยู่ในลักษณะประมาณนี้ประมาณนี้นะฮะ ไม่มีอะไรมากนะประมาณนี้แล้วก็พักไว้ก่อนนะครับต่อมาครับลำตัวตรงนี้นี่นะฮะมันสามารถดูตรงนี้นะนี่มันจะมีตรงเนี้ยมันทำให้มันงอไปด้านหลังได้แต่มันเล่นครั้งแรกมันอาจจะแข็งหน่อยแต่ว่ามันไม่พังแน่ๆฮะออกแรงนิดนึงแล้วก็บิเขา นี่แบบนี้เปาะอย่างนี้นะฮะ <laughs> ใช้แรงนิดนึงนะครับต่อมาฮะพอเราบิออกมาอย่างนี้แล้วนะฮะขาดครึ่งโดนฝันจ้อเอาไม่ใช่ <laughs> มาต่อมาก็มันจะดึงจับเจ้าตัวเนี่ยเฉพาะส่วนตัวหน้าอกเนี่ยมันจะขยับสไลด์ขึ้นอย่างนี้ได้นะฮะ นี่เห็นไหมสไลด์ขึ้นมาตรงนี้นะครับโอเคจากนั้นเรายังไงเราพลิกลงมาอย่างนี้ให้อยู่ในลักษณะนี้ นี่นะครับ จุดสำคัญมันอยู่ที่ข้อต่อตรงนี้ด้วยนะครับคือถ้าเราขยับข้อต่อได้ไม่ดีเนี่ย คือหักออกมาอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างเงี้ยมันจะบิดไม่ได้หรอกแต่เราต้องเลื่อนข้อต่อไอ้สีขาวๆตรงเนี้ยเนี่ยเลื่อนให้มันขึ้นไปอย่างนี้บนสุดด้วยแบบนี้มันถึงจะหักลงมาอย่างนี้ได้ นะครับโอเคให้เขาก้มลงมาอย่างนี้นะครับต่อมาครับมาดูหัวผลักเข้าไปยังช่องนี้ นะฮะ ฟับ โอเค ให้นอนหลับซ่อนอยู่ตรงนี้นะฮะหัวตรงนี้ก็จะเป็นอย่างนี้แล้วนะครับต่อมาครับบิดตัวเขาฮะให้เอาส่วนหัวเนี่ยข้างบนแล้วก็ส่วนหางลงข้างล่างแบบนี้ ฟับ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  ฟับฟับจะเป็นประมาณนี้ อย่างนี้ก็ได้นี่จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่ประมาณนี้อยู่นะก็คือหางมันจะมาอยู่ด้านหน้าอย่างนี้นะครับแบบนี้นะโอเคนะครับต่อมาครับเรามาห่อหุ้มเขาหน่อยห่อหุ้มไอ้ส่วนตรงเนี้ยนะฮะห่อหุ้มยังไงฮะห่อหุ้มก็คือตรงนี้นี่ตรงนี้ที่มันพับพับพับ พับพับกันอยู่ตรงนี้นะฮะ เอาออกเอาออกเอาออกแล้วก็ ห่อเขาเข้ามานะครับอันนี้ห่อฝั่งนี้ นะครับ แล้วก็ห่อฝั่งนี้ด้วย ห่อให้ด้วยห่อให้ด้วยนะครับเดี๋ยวนะต้องจัด มันนิดนึง จัดให้ตรงนี้มันตรงๆก่อน โอเค ตรงแล้วก็ห่อจะห่อได้มันจะมีตัวล็อกกันอยู่นะฮะตรงนี้มันจะล็อกเข้ากับชิ้นส่วนนี้นะครับเช่นเดียวกันกับตรงนี้ก็จะล็อกเข้ากับตรงนี้เหมือนกันนะครับรวมถึงนี่ด้วยนี่เดี๋ยวลืมให้ดูนี้นี่ ไอชิ้นเนี่ยตรงเนี้ยมันจะมาเข้ากับ ตรงนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องบิดให้ดี โอเค ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับมันคือส่วนท้องนั่นเองนะฮะหัวนี่โยกมาอย่างนี้นะครับ เกือบจะเป็นรูปเป็นร่างแล้วเนาะโอเคครับต่อมาครับอันนี้พักไว้ก่อนหางอย่าเพิ่งไปยุ่งกับมันนะครับเรามาดูส่วนขานี่ขาตรงนี้นี่นะฮะแยกออกไปได้ครับนี่ตรงนี้มันแยกออกไปได้มันอาจจะแข็งเลยนะการเล่นครั้งแรกแงะๆตรงนี้นะครับแล้วก็ดึง เอ้ยชุบมันแข็งจริง โอเคฟับฟับฟับพอแยกออกไปอย่างนี้แล้วมันจะมีตัวไอเนี่ยสีขาวๆเนี่ยมันสามารถ ดึงออกมาอย่างนี้นี่นะฮะนี่ดูนะเห็นไหม แล้วดึงออกไปให้สุดเลยให้สีขาวมันแนบไปกับฝั่งนี้นี่นะฮะ มันจะเป็นอย่างนี้จะเป็นอย่างนี้ มันค่อนข้างฝืดหน่อยนะ ต้องใช้แรงนิดนึงครับเดี๋ยวจะจัดระเบียบหน่อยทำยากมาก นะ ติดหางนี่แหละเนี่ยนะฮะโอเค โอเคค่อยๆนะค่อยๆเอาขานี่มันอยู่อย่างนี้เอาปัดมันลงมาก่อนปัดเข้าลงมาก่อนอย่างนี้ปัดเข้าลงมาอย่างนี้นะครับ ข้างนี้เหมือนกันนะครับโอเค โอเคนะโอเคนะและหางอาจจะปัดขึ้นไปก่อนก็ได้ปั๊บอย่าลืมอย่างที่บอกครับว่าไอ้ขาวๆเนี่ยมันต้องมาแนบสนิทกับตรงนี้นี่แนบสนิทกับตรงนี้มันจะเป็นแบบนี้ นี่ดังแก๊กนี่แบบนี้นะครับเช่นเดียวกันฝั่งนู้นก็ต้องทำให้มันแนบสนิทด้วยนะฮะ โอเคแนบสนิทแล้วนะครับต่อมาฮะชิ้นส่วนนี้นะฮะถอดออกมา ดึงออกแรงนิดเดียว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 นะครับแล้วก็หมุนลงมามันจะมีตัวล็อกอยู่นี่เห็นไหมมันจะมีตัวล็อกตรงนี้อยู่ นี่นี่นี่อันนี้มันจะจิ้มเข้ากับตรงนี้นะครับ แล้วก็กดลงไป เช่นเดียวกันกับอีกฝั่งฮะ โอเคใกล้ความจริงแล้วใกล้ความจริงแล้วจัดขาตรงนี้ให้มันดีๆนะฮะชิ้นส่วนนี้ยังไม่ได้ปิดเลยนะชิ้นส่วนนี้ปิดหลังคอเขา ฟ้าบข้ามอย่างนี้ให้ปิดลึกไปปิดลึกไปโทษโทษโทษ ประมาณนี้ นี่โอเคนะครับต่อมาครับมาดูกันต่อใกล้แล้วใกล้แล้วนะฮะมาดูชิ้นส่วนนี้ นี่ ชิ้นส่วนนี้นะครับนี่มันจะติดอยู่อย่างนี้มันจะติดอยู่อย่างนี้เราต้องแงะออกมาดอกแรงนิดนึงนะ ไม่ต้องกลัวพังนะฮะเพราะมันเป็นตัวล็อกของมันนะฮะออกแรงนิดนึง เอ้ยโอ้แต่ก็กลัวพังเหมือนกันนะ <laughs> โอ้ยใช้แรงไปสักเกือบทุกชิ้นส่วนจริงนะครับและตรงนี้เนี่ยตรงนี้กับตรงนี้นะฮะจะเข้าล็อกสองอันนี้นะฮะโอเคปิดลงมา เข้าล็อกแล้ว โอเคต่อมาอันนี้นะฮะตรงนี้มันจะเป็นแบบนี้นี่ดูเห็นไหมเนี่ยมันจะใช้สไลด์อย่างเงี้ยมันจะเลื่อนปั๊บปั๊บปั๊บเลื่อนอย่างนี้แล้วก็หมุนทิศทางเอานะฮะทีนี้เราเลื่อนให้เขามัน มาปกปิดตรงนี้ ปกปิดตรงนี้อย่างนี้ เช่นเดียวกันกับขาข้างนี้นะฮะ ให้มันลงร่องพอดีเป๊ะอย่างนี้นะครับโอเคเหลืออะไรอ๋อเหลือแขนนี่ปีกไก่ <laughs> ดูดิเหมือนปีกไก่ไหมโอ้ยเห็นแล้วหิวแล้วอยากจะดึงออกมากิน <laughs> ปีกไก่น่ารักโอ้เอาไปทอดนะอร่อยมากเลย <laughs> โอเค นะฮะปีกไก่ฝั่งนี้ด้วยนะครับปีกไก่ เป็นมือของคุณ T-Rex เขานะครับโอเค คิดว่าเสร็จแล้วนะครบถ้วนกระบวนความนะครับเป็น T-Rex เรียบร้อยพาม <laughs> เฮ้ยใช้ได้เหมือนกันนะเรามันก็เนียนในระดับหนึ่งนะครับไม่ขี้เหร่เลยไม่ขี้เหร่นะ ดูไกลๆนี่คือเนียนเลยนะครับอาจจะแบบ เห็นนิดนึงร่องรอยนิดนึงนะแต่ว่าดูดีฮะมันไม่มีชิ้นส่วนหุ่นยนต์แลบออกมามากนัก นะครับ ค่อนข้างจะเก็บได้มิดชิดนะ ดูสิ นะครับ นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เนียนใช้ได้เลย แม่ อ่ะมาดูน้องใกล้ๆ <laughs> นี่สามารถเงยคออย่างนี้ได้เลยนะ แต่ว่าเงยคอแล้วมันจะเหมือนแบบไดโนเสาร์โดนปาดคอเจือโอ้คอขาด <laughs> อะไรเงี้ยอุ้ยโหดร้ายไม่เอานะฮะเอาคอลงมาเถอะลูกนะ โอเค ก็แบบนี้ ประมาณนี้นะครับ คอมันยืดหดอย่างนี้ได้ด้วยนี่เห็นไหม เราสามารถจัดให้มัน แบบให้มันดูแบบไหนคือพอดีนะฮะควรจะยืดควรจะหดไปประมาณไหน ประมาณนี้ไหมหรือยังไงแบบหรือหดไปอีกไหมหดไปอีกนิดนึงไหมอะไรอย่างนี้ ประมาณนี้ไหมเนี่ยอันนี้จะได้ปิดพอดี แต่ประมาณนี้คอตรงนี้ก็ไม่สวยนะอ่ะอยู่ที่เราจัดแหละนะพี่แมนว่านะครับโอเคนะฮะแหม ชอบมากชอบมากทำปากแบบดีมากนะฮะแต่ประมาณนี้กำลังดีประมาณนั้นจะน่ากลัวไปหน่อย <laughs> ฟันสวยมากเลยอย่างเงี้ย <laughs> ลูกตรงลูกตาผิวนงผิวหนังโอ้ดูดูดูนี่ดูด้านบนนี่นะฮะ เนียนเนียนเนียนและขยับอะไรได้ไหมพอเป็นไดโนเสาร์แล้วก็ขยับได้เยอะอยู่นะโพสท่าได้เยอะอยู่นะครับสมมติโพสท่าแบบอย่างนี้ก็ได้นี่ ได้นะครับนี่แสดงพลังอำนาจนี่ไงเฮ้ยแล้วก็โพสท่าสวยเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> นะฮะ นะครับหรือจะเอาท่าไหนท่าไหนสมมุติท่านั่งกินหญ้า กินน้ำกินน้ำ อย่างนี้ก็ได้นี่เห็นไหม กำลังดมกลิ่น ไม่ใช่นะหมา <laughs> โอ้ นะฮะโอเค <laughs> ก็จับท่าได้เยอะอยู่นะครับเป็นไดโนเสาร์แล้วก็ไม่ใช่ว่าจะขยับได้ไม่เยอะขยับได้เยอะนะฮะอยู่ที่เราเลยอยู่ที่เราจะโพสยังไงแบบไหนอย่างไรนะฮะ ก็ชอบครับมีแววว่าจะเรียก Optimus King Kong มาอีกหนึ่งตัว <laughs> แต่จะแค่ Optimus ก่อนนะตัวอื่นอาจจะยังก่อนนะครับและสำหรับวันนี้ก็คงต้องจบการรีวิวเพียงเท่านี้แล้วนะครับถามว่ากลับเป็นหุ่นยนต์ยังไงก็เพย้อนกลับดู <laughs> ไม่ยากไม่ยากไม่ยากถ้าเราทำมาเป็นไดโนเสาร์ได้ครั้งหนึ่งแล้วก็ย้อนกลับไปเป็นหุ่นยนต์ง่ายๆครับผมนะฮะวิธีการเหมือนเดิมแค่ย้อนกลับเท่านั้นเองนะฮะถามว่าชอบไหมชอบนะฮะแต่ก็เอามาตรฐานพี่ดูแมนนะคนอื่นอาจจะแบบกระจอกมาก basic มากแค่นี้เองแต่พี่ดูแมนก็รู้สึกว่า ถ้ามันง่ายกว่านี้อีกนิดนึงน่าจะดีเนาะ <laughs> บางชิ้นส่วนแบบมันต้องออกแรงเยอะมากเลยนะครับก็เลยคิดว่าถ้าเหลือสักแบบไม่เกิน 20 ขั้นตอนพลิกประมาณไม่เกิน 20 ทีโหน่าจะ very good สำหรับพี่รีวิวแมนนะครับแต่ใครชอบแบบยากๆอาจจะต้องการเฮ้ยขอยากกว่านี้นะครับมันแล้วแต่คนแล้วแต่รสนิยมของคนนะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากๆครับที่รับชมกันจนจบพี่รีวิวแมนซื้อจากห้างสรรพสินค้าโซนของเล่นนะครับผม Transformer นะฮะมีไม่ว่าจะแปลงเป็นรถก็ได้แปลงเป็นสัตว์ก็ดีแต่พี่รีวิวแมนจะชอบแปลงเป็นสัตว์มากกว่านะครับแปลงเป็นรถพี่รีวิวแมนเฉยๆนะแต่เป็นสัตว์แล้วรู้สึกมันเท่คือมันแบบมันจะเก็บยังไงให้เก็บความเป็นหุ่นอยู่ภายใต้ผิวหนังของสัตว์ภายใต้รูปทรงที่ยังเป็นสัตว์นะฮะโดยเฉพาะถ้าเป็นสัตว์เนียนๆอย่างเงี้ยจะยิ่งชอบมากแต่ถ้าเป็นสัตว์แล้วยังมีแบบมีเศษซากของหุ่นยนต์โดเดโดเดออกมาอันนั้นไม่ค่อยชอบนะฮะโอเคและถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามหรือ Subscribe อย่าลืมกดติดตามหรือ Subscribe หน้าพรีแมนอยู่บริเวณนี้ด้วยนะครับไม่แน่ฮะ Optimus น่าจะมา King Kong นะฮะยังไงรอติดตามชมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ จ๋วย